สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเบียร์สาวสกลคนมักหวยนะคะ วันนี้นะคะเบียร์มีแนวทางหวยรัฐบาลนะคะ เป็นหวยใบเขียวสูตรคำนวณใหม่เนาะงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้แบบเด็ดๆโดนๆมาฝากกันเลยค่ะ มาดูกันเลยจ้าว่าหวยใบเขียวให้ตัวไหนมาบ้างเนาะหวยใบเขียวคำนวณสูตรใหม่งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะจ๊ะ มาดูเลยมี หกศูนย์ ห้าหนึ่ง หนึ่งแปด และก็สี่เก้านะคะ หกศูนย์ ห้าหนึ่ง หนึ่งแปด และก็สี่เก้าเนาะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะที่ชมคลิปนี้นะคะ ถูกหวยรวยเบอร์โชคดีมีชัยกันทุกๆคนเลยเนาะ สุดท้ายนี้เบียร์ก็ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเบียร์สาวสกลคนมักหวยด้วยนะคะ